สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะอันเนื่องมาจากดาวมฤตยูมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือนอริของท่านนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่1ธันวาคมปี65นี้นะคะดาวมฤตยูค่ะมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังเข้าไปอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะแล้วก็อยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่8มีนาคมปี66เพราะฉะนั้นดาวดวงนี้นะคะจะอยู่ในเรือนอริของท่านกินระยะเวลาประมาณเกือบ4เดือนเต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านควรจะระมัดระวังในเรื่องอะไรในเมื่อดาวดวงนี้ค่ะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริอันดับแรกเลยนะคะก็ต้อง ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านซึ่งจิราก็ไม่ได้ทราบในเรื่องดวงชะตาเดิมของท่านนะคะเพียงแต่เอาลัคนามาพยากรณ์แต่อันดับแรกจิราก็ขอฝากในเรื่องของสุขภาพอันดับแรกก่อนเลยนะคะสุขภาพของท่านจะมีอาการอะไรในช่วงระยะเวลา4เดือนนี้ที่ผิดปกติไปจากเดิมก็ควรจะไปหาคุณหมอไปตรวจเช็คร่างกายให้ดีๆนะคะอย่าละเลยตรงจุดนี้เป็นอันขาดค่ะ แต่อย่างที่จิราบอกในช่วงต้นๆว่าดาวมฤตยูดวงนี้ของแต่ละท่านจิราไม่ทราบได้นะคะว่าอยู่ในเรื่องอะไรของท่านเพราะดวงชะตาของแต่ละท่านย่อมไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจิราจะสมมุตินะคะว่าดาวดวงนี้ในพื้นดวงเดิมของท่านอาจจะอยู่ในภพพันธุแน่นอนเลยช่วงระยะเวลาเกือบจะ4เดือนนี้ท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรถมีปัญหาในเรื่องของภายในครอบครัวของท่านหรือมีปัญหาในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองหรือบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็พึงระวังให้มากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะดาวดวงนี้นะคะสมมุติอย่างที่จิราบอกที่อยู่ในเรือนของเกี่ยวกับพันธุนั้นก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะจิราเพียงยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าดาวดวงนี้อยู่ในเรือนพันธุนั่นเองบางท่านนะคะดาวมฤตยูดวงนี้อาจจะอยู่ในเรือนปัตตนิในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักนั่นเองหรือดาวพระราหูดวงนี้อาจจะอยู่ในภพการงานก็หมายถึงการงานของท่านอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีศัตรูคู่แข่งขันในเชิงการค้าก็เป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวดวงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริก็พึงระวังนะคะตลอดระยะเวลา4เดือนนั่นเองก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติมีปัญหาอะไรก็พยายามนะคะตั้งสติแล้วก็แก้ปัญหานั้นไปให้ได้ดีที่สุดนะคะนอกจากดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วเขายังมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ดาวพระราหูดวงนี้นะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกก็หมายถึงเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องภายในครอบครัวนั่นเองดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้เรื่องต่างๆเหล่านี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีปัญหาอาจจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนก็เป็นไปได้ก็อย่าลืมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีสติแล้วก็ค่อยๆนะคะแก้ปัญหาไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะมีปัญหาอะไรก็ให้แคล้วคลาดทุกๆเรื่องไปเลยนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ